เตชินมาดูแพะ ไหนอ่ะ แพะน้อยอ่ะ
ไปหา
นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น นู่นนู่น
ไหน
ไหน เออแพะน้อย
ดู
นู่น
แพะ
ไหนเออ
มัน
แพะน้อยฝาแฝด
แพะ
อืม
ดูดิ
เออ ไป ไป
ไป มา
เอา
ตัวนี้เลย
ไหนเตชินมาดูแพะอะแพะฝาแฝดอะ ยังไง
อุ้มปล่อยอุ้มตัวนี้เลย
เอา
อุ้มเลยอุ้มเลย
เออ ยังไง อุ้มอุ้มก่อน
อุ้มเลย
แบ๊ะแบ๊ะ
เออ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เอาอุ้มอุ้มอุ้มไป อุ้มไปอุ้มอุ้มแล้วอุ้ม
แบ๊ะ
เออ
แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะ
เออ ไปไปไป ไปแล้วไปไปไป ไปไปเออไปเลยไปเลย ไปเลย ไปเลย
เก็บ
ไปเลย
เปียก ไม่
ไปเลย ไปเลย อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
เออ
ไหน
แบ๊ะกินนม
อ่า ร้องเหมือนคนเลย ไป
นี่ซ่อมนี่ซ่อม
สำรวจ เลือกสวนไร่นาลุง
ต้องโลกปนี่เลย
เอ้ตา
ต้องไปซ่อมหลานจะไปย่ำต้นไม้
<laughs> ไป
เอาได้